วันนี้ป้านาถได้ธนบัตรอะไรนะคะ แล้วเมื่อก่อนราคาที่บอกอะไรนะ พูดถึงเรื่องเก่าเล่าความหลังอะคนมีอายุเนาะ ก็ยอมรับแหละ เนี่ยธนบัตรรุ่นนี้นะ เคยมีราคาสูงถึง หนึ่งพัน บาทนะคะทุกคน เป็นธนบัตรอ่าเราจะเรียกกันว่าหลังวัด ร้อยหลังวัดพระแก้ว ร้อยแบงค์ร้อยหลังวัดพระแก้ว เนี่ยค่ะ แบงค์ร้อยหลังวัดพระแก้วจะเป็นแบบที่สิบเอ็ด นะคะ แบบที่สิบเอ็ดนี่ก็จะเป็นแบบที่สามของของรัชกาลที่เก้า ค่ะ รัชกาลที่เก้าแบบที่หนึ่งก็คือโทมัส แบบที่หนึ่งนะคะ โทมัสอ่ะแล้วก็มาแบบที่สอง นี่เลย คือแบบที่สองก็คือแบบที่สิบเนี่ยเนี่ยเห็นไหมราคาเมื่อก่อน น่าจะใช่อยู่ หรืออาจจะ จริงๆค่ะณปัจจุบันนี่โหราคาเนาะน่าน่าแบบน่าใจหายอะราคาต่างกันเกินครึ่งนะคะ เกินครึ่ง อ่ามาดูกันว่ามีเออนี่ก็แบบแบบที่สิบเอ็ดนะคะนี่ค่ะ แบงค์ยี่สิบแบบที่สิบเอ็ดแบบที่สิบเอ็ดจะมีทั้งหมดห้าชนิดราคา แบบที่สิบเอ็ดมีห้าชนิดราคา จะมีเริ่มต้นที่ห้าบาท ชนิดราคาห้าบาท ด้านหลังพระราชวังสิบบาท ด้านหลังวัด ยี่สิบบาท เรืออนันตนาคราชหนึ่งร้อยบาทหลังวัดพระแก้ว และห้าร้อยบาท พระปรางสามยอดจังหวัดลพบุรีค่ะ นะคะ แบบที่สิบเอ็ดแบบที่สิบเอ็ดนี่จะเป็นธนบัตรที่ พิมพ์จากโรงพิมพ์ธนบัตรแห่งประเทศไทย เพราะฉะนั้นนะคะเขาจึงดึงความดึงเอาเอาเอกลักษณ์ความเป็นไทยที่โดดเด่น ออกมาเป็นประธานด้านด้านหลังของธนบัตรอย่างที่ป้านาถกล่าวมาแล้วนะคะ เอาเอกลักษณ์ของความเป็นไทยของแต่ละจังหวัดนะคะ มาเป็นภาพประธานด้านหลังของธนบัตร ค่ะ ก็ มีความสวยงาม อันนี้ก็จะนี่นี่เลยนะคะ แบงค์ชนิดราคาหนึ่งร้อยบาท คือครุฑหยุดนาคนะคะ อันนี้ก็เป็นยะเป็นพญานาคนะคะ พญานาคพญาครุฑ แบบที่แบบที่แบบที่เก้าก็คือโทมัสแบบที่สิบ แบบที่สิบเนี่ยจะเป็นธนบัตรที่ได้รับความนิยม มาก ฉบับหนึ่งนะคะ ราคาก็ตกค่ะ แต่ก็ยังไม่ ไม่ถึงกับแบบอื่นๆ อย่างช้างแดงแบงค์ร้อยร้อยร้อยแบบที่สิบสองอ่ะ อันนั้นคือตกเลยนะคะณปัจจุบันนี้ขายกันไม่ออกเลยขายไม่ได้เลย แบบที่สิบสอง ก็แบงค์ร้อยที่จะขายได้อยู่ก็จะมีแบบเก้าโทมัสแบบที่สิบอันนี้นะคะ หลังสุพรรณหงส์ แล้วก็แบบที่สิบเอ็ดอันนี้ค่ะ อันนี้แหละค่ะ พอจะได้อยู่ หลังวัดนี่ไงแบงค์ร้อยหลังวัด เนี่ย อันเนี้ยพอจะได้ราคาอยู่ ต่อจากนี้มาก็คือช้างแดงอ่ะค่ะร้อยช้างแดงแบบที่สิบสองพระนเรศวรนะคะ ไม่ได้เลย ไม่มีราคาแล้วนะคะ จะมีราคาอยู่สามใบนะคะจำไว้เลยนะคะ จะมีราคาอยู่สามใบนะคะ โทมัสนะคะร้อยโทมัสที่แบงค์ร้อยใบใหญ่ๆนะคะร้อยโทมัสและร้อยแบบสิบก็คือเรือสุพรรณหงส์และร้อยแบบสิบเอ็ดหลังวัดพระแก้วค่ะ พอจะมีราคานอกนั้นไม่มีแล้วนะคะ ไม่มีราคารับซื้อเลย